สวัสดีค่ะ พบกับแพทนะคะ วันนี้นะคะแพทจะพามาชมโครงการ The Reserve สุขุมวิท 61 นะคะ โครงการ The Reserve สุขุมวิท 61 นะคะ โครงการนี้ก็จะเป็นโครงการหรูนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ที่นอนน่านอนสบายมากๆเลยนะคะ มีตู้เสื้อผ้า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ดูหรูหรามากๆเลย ด้านนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ มีทีวีแล้วก็มีโซฟา สบายมากๆ แถมยังได้วิวสระอีกด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ บรรยากาศในสระก็คือจะดีมากๆนะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้ก็จะดูน่าอยู่มากๆ นอนสบายมากๆ คอนโดนี้นะคะก็จะมีสองห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ พื้นที่ หกสิบสาม ตารางเมตรนะคะ ใหญ่มากๆเลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ต้องการจะเช่าคอนโด The Reserve สุขุมวิท 61 นะคะ สามารถติดต่อแพทเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ